หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่ให้ดอกที่มีสีสันสดใส แล้วก็รับได้กับความเป็นไม้ล้มลุกที่สามารถจะอยู่ยืนยาวมากกว่า1ฤดูได้ แต่สุดท้ายแล้วเราจำเป็นจะต้องปลูกใหม่ แต่การปลูกใหม่นั้นก็มาจากเมล็ด จากต้นเดิมที่เราปลูกนั่นเองทำให้เราได้ต้นใหม่ได้กอใหม่ที่สร้างความสดใสให้กับสวนอย่างต่อเนื่องไป ต้นที่ว่านี้ก็คือทานตะวันเม็กซิกัน ซึ่งให้ดอกที่มีสีสันสดใสมากๆเลย นอกจากนี้แล้วยังคงเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีดอกในปริมาณมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเราเอาใจใส่ในการเด็ดยอดเขาอยู่เป็นประจำ แล้วก็การแตกข้างออกไปจากกิ่งเดิมนั้น ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ดอกปริมาณเพิ่มมากขึ้น หรือดอกดกขึ้นด้วยนั่นเอง แต่ก่อนจะนำมาปลูก เราไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าทานตะวันเม็กซิกันกันครับ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักจากถิ่นกำเนิดของเขาก่อนว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่า เขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตอเมริกากลาง ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก เบลีซ คอสตาริกา เอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา นิคารากัว ตลอดจนถึงปานามาเลยครับ และด้วยการที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านนี้ จึงทำให้ชื่อสามัญ มีการเรียกกันว่า Mexican sunflower ก็คือดอกทานตะวันแห่งเม็กซิโก หรือทานตะวันเม็กซิกันในภาษาไทยนั่นเองครับสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าทานตะวันเม็กซิกันก็คือ Tithonia rotundifolia สำหรับชื่อสกุล Tithonia ก็มาจากชื่อ Tithonus จากเทพปการณัมกรีกสำหรับชื่อชนิด rotundifolia ก็หมายถึงใบกลม ในที่นี้ก็มาจากสันฐานของใบนั่นเองที่มีลักษณะผายกว้างออกนี้เองครับ ก่อนที่จะนำเจ้าทานตะวันเม็กซิกันมาปลูกในบ้านเรือนนั้น เราไปรู้จักสันฐานของเขาเสียก่อน รวมไปถึงความสูง และตลอดจนอุปนิสัยในการเจริญเติบโตของเขา และอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยนะครับว่าเจ้าทานตะวันเม็กซิกันนั้นเป็นไม้ล้มลุก แต่เป็นไม้ล้มลุกที่มีโอกาสจะยืนยาวไปมากกว่า 1 ฤดูกาล โดยเจ้าทานตะวันเม็กซิกันนั้นเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มสูงพอสมควรเลย คุณลักษณะอย่างหนึ่งเลยของเจ้าทานตะวันเม็กซิกันก็คือเป็นไม้ที่มีการแตกพุ่มออกไปมีกิ่งก้านจำนวนมาก จึงทำให้เมื่อเรามองในระยะไกลนั้นก็จะเห็นเป็นทรงพุ่มที่แผ่กว้างออกไปด้วย ยิ่งมีกิ่งก้านสาขามาก เราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นดอกสีแดงที่เราเห็นอยู่นี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง โดยความสูงของเจ้าทานตะวันเม็กซิกันนั้น ก็มีอย่างน้อยเลยก็คือประมาณสัก 1 เมตร แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ได้รับแสงแดดดีๆ แล้วก็มีการบำรุงดีๆ แล้วก็มีโอกาสจะสูงไปถึง 4 เมตรเลย อย่างไรก็ตามไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าเขาจะสูงมากเกินไป เพราะว่าเราสามารถจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่ง ควบคุมทรงพุ่มของเขาให้อยู่ในระยะที่ต้องการ ถึงแม้ว่าในระยะแรกของการเจริญเติบโตโผล่พ้นขึ้นมาจากเมล็ดแล้วเนี่ยตัวลำต้นจะมีลักษณะอวบน้ำแต่พอเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้นลำต้นเหล่านี้ก็จะแข็งแรงขึ้นแต่จะมีโครงสร้างด้านในกลวงสำหรับสันฐานของใบนั้นก็จะมีใบเดี่ยวที่ขึ้นเรียงสลับอยู่บนต้นอย่างไรก็ตามใบที่เราเห็นอยู่นั้นก็มีรูปร่างที่หลากหลายมากๆทั้งมีปลายใบแหลมโคนใบมนก้านใบยาวเข้าหาตัวกิ่งก้านสาขานั้นทั้งนี้ขอบใบก็จะเป็นขอบใบหยักมนหรือจักฟันเลื่อยแต่บางใบนั้นอาจจะมีการพัฒนาให้มีโคนใบที่ลึกเว้าเข้ามาแต่มีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งเลยก็คือทั้งหน้าใบหลังใบแล้วก็ก้านใบนั้นก็จะอุดมไปด้วยขนอ่อนๆที่ขึ้นปกคลุมอยู่เมื่อจับดูก็จะมีลักษณะสากมือขนต่างๆเหล่านี้ก็ครอบคลุมในส่วนกิ่งก้านอ่อนๆด้วยเราก็จะเห็นขนขึ้นปกคลุมได้อย่างชัดเจนเลยครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะครอบครองหรืออยากจะปลูกเจ้าทานตะวันเม็กซิกันแล้วก็เราสำรวจตรวจสอบพื้นที่ของเราก่อนนะครับว่ามีพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่แบบนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งในการปลูกเจ้าทานตะวันเม็กซิกันเลยครับเพราะว่าจะทำให้การเจริญเติบโตของเขาดีแล้วก็อวดดอกอวดความสวยงามของเขาได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามหากมีพื้นที่ที่มีแสงย่อหย่อนกว่านี้ก็อย่างน้อยขอให้มีสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันอย่างไรก็ตามการที่มีแสงน้อยกว่าแสงแดดเต็มวันคุณภาพของทรงพุ่มแล้วก็ปริมาณการให้ดอกก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยเหตุนี้ถ้าท่านมีพื้นที่สวนที่มีพื้นที่แสงแดดเต็มวันแล้วก็มือเย็นเชียร์เต็มที่เลยครับให้สั่งเมล็ดเจ้าทานตะวันเม็กซิกันมาปลูกแนะนำว่าในช่องทางออนไลน์ต่างๆก็มีให้สั่งซื้อแล้วก็สามารถจะนำมาเพาะปลูกโดยเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการที่เมื่อเราได้เมล็ดนำมาปลูกแล้วนะครับ ให้เตรียมแปลงแล้วก็พูนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบเพื่อให้ตัวพื้นที่ตรงส่วนนี้ไม่ถูกน้ำท่วมขังชื้นแฉะแล้วก่อนที่จะปลูกเจ้าทานตะวันเม็กซิกันลงไปในแปลงนั้นแนะนำว่าให้เพาะใส่กระถางเสียก่อนแล้วเมื่อเขาเจริญเติบโตมีใบจริงสัก 2-3 ใบแล้วค่อยย้ายตำแหน่งลงไปปลูกในดินโดยตรงแบบนี้ก็จะทำให้โอกาสรอดมีสูงขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามสำหรับทานตะวันเม็กซิกันนั้นก็สามารถจะโรยเมล็ดลงไปในแปลงโดยตรงก็ได้ก็อาจจะมีล้มหายตายไปบ้างและเป็นที่น่าดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าทานตะวันเม็กซิกันนั้นเป็นต้นไม้ที่สามารถจะขึ้นได้ในคุณภาพของดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างหลากหลายโดยเราสามารถจะใช้ดินเดิมนั่นแหละพูนเนินดินขึ้นมาผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปในแปลงนั้นด้วยนะครับ สำหรับเรื่องการดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดรดน้ำทุกวันต่อเนื่องไป อย่างน้อยวันละ1ครั้ง อย่างไรก็ตามในช่วงฤดูฝนถ้าหากมีฝนตกลงมาแล้วในวันนั้น สังเกตจากผิวพื้นดินถ้ายังพอมีความชุ่มชื้นอยู่ เราก็งดการรดน้ำไปในวันนั้น อย่างไรก็ตามในช่วงฤดูแล้ง ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ระดับหนึ่งเลย แต่ก็อย่าไปงดน้ำเขานะครับ พยายามรดน้ำต่อเนื่องไปอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เพราะพืชต้องการใช้น้ำไปในกระบวนการต่างๆของเขา การที่เรารดน้ำเข้าไปก็จะทำให้สนับสนุนการเจริญเติบโตเขาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง นอกจากนี้แล้วสิ่งที่ควรจะต้องทำด้วย ถึงแม้ว่าเจ้าทานตะวันเม็กซิกันนั้น จะสามารถเจริญเติบโตได้ในดินที่ไม่ดีนัก แต่ถ้าหากเราต้องการปลูกแล้วก็ยืดอายุเขาข้ามฤดูกาลแล้วก็ การให้น้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วการให้ปุ๋ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย แต่ไม่จำเป็นต้องไปให้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดนะครับ เราก็อาศัยโรยปุ๋ยคอกลงไปที่บริเวณโคนต้น อย่างน้อยสัก 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือ 1 เดือนครั้งหนึ่งแบบนี้ก็จะทำให้เขามีธาตุอาหาร สนับสนุนการเจริญเติบโตเสริมสร้างกิ่งก้านใบดอกของเขานั่นเอง และนอกจากนี้แล้วทานตะวันเม็กซิกันเป็นต้นไม้ที่มีโรคและแมลงพอสมควรเลยนะครับ เราจะเห็นการเข้าทำลายของหนอนของเชื้อราต่างๆ ที่เข้ามาทำลายได้ เริ่มต้นจากเชื้อราและแบคทีเรียก่อน มือเย็นแนะนำให้ใช้ไตรซานแล้วก็ผสมลามิน่าเข้าไปด้วย ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับ จะช่วยป้องกันการทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียได้ดีมากๆ นอกจากนี้หนอนถ้ามีปริมาณไม่มากนัก เราก็แบ่งให้เขารับประทานบ้าง แต่ถ้าเข้ามารุกรานหนักๆทำให้ต้นไม้ของเราสูญเสียพื้นที่ใบไป ซึ่งจะส่งผลต่อปริมาณการสังเคราะห์แสงที่ได้อาหารมาบำรุงต้นด้วย เราก็สามารถจะจัดการก็ได้โดยใช้ไลนิ่งผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆ ก็จะเข้าไปจัดการหนอนด้วยครับ โดยกลไกของไลนิ่งก็คือถ้าหากหนอนกัดกินใบที่มีการฉีดพ่นไลนิ่งไว้ ก็จะทำให้หนอนนั้นล้มหายตายไปภายใน 5 ชั่วโมงสำหรับท่านที่ต้องการให้ดอกของทานตะวันเม็กซิกันมีปริมาณมาก เคล็ดลับอยู่ที่การเพิ่มปริมาณกิ่งก้านให้เพิ่มมากขึ้น โดยในระยะแรกที่เราเริ่มเห็นช่อดอกของเขาโผล่พ้นขึ้นมาบริเวณปลายยอดแล้ว อย่าเพิ่งเก็บไว้แล้วก็ทำให้เขาออกดอกนะครับ มือเย็นแนะนำให้ท่านใช้ปลายเล็บหรือใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ยในการเด็ดเขาออกก่อน และเมื่อเราเด็ดดอกในส่วนนั้นออกแล้ว จะทำให้ตาข้างที่อยู่ถัดลงไป เริ่มมีการพัฒนา แตกออกมาเป็นสองฝั่งแบบนี้ และเมื่อเราได้กิ่งก้านที่เพิ่มมากขึ้น ตัวปริมาณดอกก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย รวมไปถึงตัวช่อดอกที่ออกไปแล้ว แล้วก็เริ่มมีการโรย และเราไม่ต้องการให้ดอกเหล่านั้นกลายมาเป็นเมล็ด พอเริ่มเห็นดอกโรย เราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งตามเข้าไปตัดเช่นเคยครับ ก็จะทำให้ได้กิ่งก้านเพิ่มมากขึ้น โดยตาข้างที่อยู่ถัดช่อดอกเดิมที่เราตัดออกนั้น ก็จะพัฒนาขึ้นมาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ดอกของทานตะวันเม็กซิกันอยู่ต่อเนื่องไป รวมไปถึงอายุของเขาก็จะยืนยาวขึ้น เพราะว่าอาหารที่สร้างขึ้นมาได้นั้นไม่สูญเสียไปกับการเลี้ยงดอกที่โรยรานั่นเอง ใช้วิธีการนี้นะครับ ทั้งได้ทรงพุ่มที่แน่นขึ้นด้วย ได้ปริมาณดอกที่ มากขึ้นด้วย แล้วก็รวมไปถึงอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วอย่าลืมว่าในช่วงท้ายๆอายุของเขาก็ปล่อยให้ดอกเหล่านั้นแก่ตัวลง แล้วก็ตัดดอกที่แก่นั้นไปผึ่งในพื้นที่ร่ม ปล่อยให้เขาแห้งเอง จากนั้นนำเมล็ดนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อในฤดูกาลต่อไป เราก็จะได้ทานตะวันเม็กซิกันอยู่ในสวนของเราไปนานเลยครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากท่านใดปลูกเจ้าทานตะวันเม็กซิกันอยู่ มีเคล็ดลับในการปลูกเลี้ยงอย่างไร คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อให้ท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่สนใจทานตะวันเม็กซิกันได้เรียนรู้ด้วยคน และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา ให้เราต้องเป็นกังวลต่อทั้งสุขภาพของเรา ลูกของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ระบบนิเวศที่เรารักนะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ช่องทางนี้ส่งเร็วด้วยนะครับ และถ้าหากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนท่านให้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็ทานตะวันแอฟริกันลาไปแล้วนะครับ